ลำบากในกองทัพไม่ได้
เสร็จแล้วนะคะก็คือตำถั่ว
รักษาโซ่หยางมาหลายปี
นะคะผักเราก็มีขนมจีนแล้วก็
นอกจากมีโดดเดี่ยวถูกล้อมหลาย
ตี๋มายก็ต้มอ่า อ่าเขาเรียกว่าอ่า
กลับไม่เคยถอยกำลัง คอยเฝ้าประตูใหญ่ทิศใต้ชาวบ้าน
กระดูกหมูนะคะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรโอ้ตี๋มายก็ลืมไปแล้วขอโทษนะขาหมูนะคะโอ้ขาหมูแล้วก็จะมี
ผมชมเกินไปแล้ว
สำหรับคุณชายท่านนี้
ผักบุ้งนะคะเอาไว้กินแก้มเนาะอ่ะ โอเคนะคะเราไปกินกันเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกคนวันนี้ตี๋มายก็จะมากินอาหารนะคะทุกคน
เราเคยได้ยินเรื่องเจ้า เซียวเหวิน
เขาเรียกตำบักถั่วขนมจีน
เซียวเหวินตายแล้ว อาตมาคือเซียวเยี่ยน
ต้มขาหมูแล้วก็ผักบุ้งนะคะโอเคค่ะกินกันเลยค่ะเมื่อเป็นการเสียเวลาขออนุญาตใช้มือนะคะถ้า
เจ้าเปลี่ยนชื่อตัวเองอย่างนั้นเหรอ
กินมูมามไปหรือว่าพูดไม่เพราะอะไรก็ขอประทานโทษด้วยนะคะทุกคนใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์
เสด็จอาเชื่อเจ้าเราก็ย่อมเชื่อเจ้า
แล้วก็อย่าเลื่อนผ่านโฆษณาแล้วก็ดูคลิปย้อนหลังให้ตี๋มายเพื่อเป็นกำลังใจให้
เราเล่าราชโองการตั้งเจ้าเป็นเฟิ่งหยางอ๋อง ต่อจากนี้ให้อยู่จงโจวชีวิตนี้
ตี๋มายกับตี๋น้อยโนเวด้วยนะคะขอบคุณค่ะลุยเลยค่ะทุกคน
มีเป่ยเฉินปกป้องเจ้า ขอบพระทัยแต่ว่า อาตมาไม่อยากอยู่จงโจว
อืม
แล้วเจ้าจะไปที่ไหน
อร่อยมากค่ะ อืม อืม ขาหมูนี่จะเค็มนิดนึงแต่แช่ไว้แล้วนะแช่น้ำ ขออนุญาตใช้มือนะทุกคนบ่ใส่มือมันบ่แสบได้พี่น้อง นี่นะคะคำไง อืม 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 ตำถั่วอร่อยมากเลยทุกคน ตี๋มายก็ใส่กะปิไปนิดนึงนะคะ แทนน้ำปลาร้า ลุยเลยค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะทุกคน ชอบกินนะ อืม อืม แซ่บไปแซ่บมันเด้อพี่น้องเด้อ อืม ขาหมูเรายังเหลือนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตี๋มายจะยำนะ แบบต้มเละมากเลยลืมไปว่าจะไม่ให้มันเละเกินไปนะคะทุกคน อันนี้ <laughs> ตี๋มายก็พาทุกคนไปดู บรรยากาศข้างนอกนะ วันนี้ไลฟ์สดนะคะ ก็เลยเละไปอย่างนี้แหละค่ะ อร่อยเลยพี่น้อง นานๆกินทีนึงขาหมูนะคะ อืม มันก็ไม่ได้เค็มอะไรมากมายนะคะ ขาหมูเนี่ย นะทุกคน อืม แบบชนิดที่ว่าเปื่อยจนแบบ ละลายในปากเลยค่ะทุกคน อาจจะไม่เห็นอาหารนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ ตี๋น้อยวันนี้ไม่งอแงนะคะทุกคน ใส่มือเดียวพี่น้อง โอ้แซ่บแท้พี่น้องทั้งเผ็ด อืม คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืมอร่อย แซ่บมาก โอ้โห เผ็ด ขนาดใส่พริกไม่เยอะนะเนี่ยทุกคน กำลังดูซีรีส์จีนนะคะทุกคน เรื่องเก่าแล้วแหละ เก่าแล้วแหละ เห็นมันเด้งขึ้นมาก็เลยกดเข้าไปดูโอ้ยสนุกนะคะ อืม มาแสบเลยพี่น้องเอ้ย ปกติกินคนเดียวจะไม่อร่อยนะ เอาเข้าปากพี่น้อง แต่ดูขาหมูนะ ดู ขาหมูนะทุกคน อืม ใช้ได้ในปากเลย อืม ทำไมตีน้อยเงียบเขาอยู่ในห้องนะสงสัยนอน ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ทุกคนที่กินมูมามไปนะคะ อืม มะเขือเทศเราก็กินนะทุกคนนะ อร่อย มะเขือเทศจะซื้อไว้กินเฉพาะเลย เป็นกิโลเลย อืม พี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะมาเด้อ ตำบักถั่วพี่น้อง อร่อยกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้ว กินคนเดียวยังขนาดนี้นะทุกคน ถ้ากินกับเพื่อนๆเยอะๆเนี่ย จะขนาดไหนนะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคนอาจจะดูดนิ้วหลุดมือนักหน่อย โอ้พี่น้อง เผ็ด โอ้ใส่บักพริกสี่หน่วย ซีบักพริกสี่หน่วยจ้ะ ใส่บักพริกสี่ลูกด้วยพี่น้อง ยังเผ็ดเลยจ้ะ มาค่ะ เอฟ ซี มาค่ะ อร่อยมากๆเลย โอ้พี่น้อง อร่อย ลิ้นฝรั่งเรากินเผ็ดหลายก็บ่ได้ อือ มาเด้อมาเด้อ อืม อร่อยค่ะทุกคน เผ็ด เผ็ดมากๆค่ะ พริกสี่เม็ดจ้ะ ป๊าด ยังเผ็ดขนาดนี้เลยทุกคน ซัวซัว ถ้าใส่พริกสิบเม็ดเนี่ยจะขนาดนี้กินไม่ได้เลย คำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน อืม อืม คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> อู้แดดมาแล้วทุกคน คิ้วหาย อืม ค่ะ ผักบุ้งนี่กรอบมากเลยค่ะ ล้างหลายน้ำมากเลยกลัว กลัวมันมีพยาธินะทุกคน ขออนุญาตนะคะกินน้ำหน่อย อ๋อ พี่น้องเลย ถ้าตี๋มายกินถ้าตี๋มายนะคะกินมูมามนะคะก็ขอประทานอภัยทุกคนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะดูคลิปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มาย ทำคลิปดีๆสิ่งดีๆให้ทุกท่านรับชมรับฟังนะคะทุกคน ไปค่ะ โอ้เผ็ดแท้ อืม เนาะ ปัดเด่นเลยนะ <laughs> ในหนาหมูเจ้า อันนี้ขาหมูด้วยเนี่ย เอามันก็มันมันลื่นพี่น้อง <laughs> คำยังไงเห็นบ่พี่น้องอาปาก อืม ตี๋มายชอบกินผักนะ อืม อ๋อ อืม ตี๋มายใส่มือกินนะคะใช้มือกินนะคะทุกคนมันจะได้อร่อย นะคะ อืม อร่อยมาก หมดพี่พี่น้อง นะ เหลือนิดนึงนะคะทุกคนโอเคนะคะ ตี๋มายก็ ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะคะเจอแต่สิ่งดีๆคนรอบข้างดีๆแล้วก็จะได้มีความทุกข์มีแต่ความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนสำเร็จเหมือนน้ำ ให้ไหลให้ลื่นเหมือนน้ำนะคะทุกคนสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ วันนี้อาหารตำถั่วก็อร่อยมากๆเลยยังไงก็ อย่าลืมนะคะเข้ามาชมนะคะในไลฟ์นี้ด้วยในคลิปนี้ด้วยนะคะทุกคนโอเคค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย